สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกเสื้อผ้ามือสองค่ะ คุณลูกค้าจ๋ารายการช่วงบ่ายแก่ๆของเรานะกับเสื้อเชิ้ตยีนเรนิมบางนะคะคุณลูกค้าจ๋ามีทั้งบางและหนา
ค่ะ ค่ะ
มีตั้งแต่สียีนเข้มสียีนฟอกสียีนสนิม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นค่ะ คุณลูกค้าจ๋าไซส์ก็น่าจะคุ้นตากันอยู่นะคะไซส์ก็ประมาณไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะเป็นงานญี่ปุ่น WA หรือล็อตวาซาบิค่ะ คุณลูกค้าจ๋าล็อตวาซาบินะคะราคา
ค่ะ
15,000 บาทนะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก100 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการตัวนี้ X Win นะคะจำนวนชิ้นประมาณการนะลูกค้าจ๋า300นะถึง 350 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ คุณลูกค้าจ๋า50 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นกระดุมมุกแบบนี้มีมาเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน 50 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าสามารถ CF เข้ามาได้นะคะ
ตัวนี้250 250ถึง300
อ๋อ
ชิ้นขออภัยคุณลูกค้าด้วยจากคุณลูกค้าจ๋าเลือกจำนวนชิ้นเป็นเพียงประมาณการค่ะ200
ค่ะ
200ถึง250 ชิ้น250ถึง300 ชิ้นนะคะคุณลูกค้าจ๋าสองรอบแล้วนะ
สองรอบแล้วนะพี่แอล
สองรอบนะเหมือนไม่ได้กินกาแฟมาหรือเปล่า250ถึง300 ชิ้นนะคะ
ค่ะ แต่ต้นทุนยังคงเป็น 50 บาทเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าจ๋าคุ้มๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้นะ ลูกค้าสามารถ CF ได้เลย เรื่องไซส์เขาคะมาอย่างที่แจ้งเลยค่ะ เรื่องสีของเขาก็คะมาเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าจ๋าสีเข้ม สียีนฟอกนะคะ มีมาหมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะเป็นแบบว่าเชิ้ตยีนคุณผู้ชายนะคะเนื้อผ้ามีตั้งแต่บางๆนะคะหรือว่าจะเป็นเนื้อผ้าหนาๆขึ้นมานิดนึงอาจจะมีติดมาบ้างนะแต่ว่าหลักๆก็เน้นเป็นเนื้อยีนค่ะคุณลูกค้าจะเชิ้ตยีนก็ได้ตัวนี้เป็นกระดุมโมกกระดุมโมกกระดุมธรรมดากระดุมแป๊กค่ะคุณลูกค้าจ๋าคะมาหมดเลยแล้วก็เป็น
Uniqlo ค่ะ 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 Uniqlo ค่ะ
packing มา100 กิโลเลยนะ
ใช
มีแค่ลูก่ นี้ลูกเดียวนะกระสอบนี้จะไปจังหวัดอะไรเอ่ยคุณลูกค้าจ๋าจะไปจังหวัดอะไรพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะสนใจก็
ค่ะ
FF ได้เลยค่ะเพราะว่ากระสอบนี้ในราคา 14,000 15,000 บาทนะคะ
พี่แอลอ่ะ
พี่รวนแล้ว
พี่แอลอ่ะ 15,000 บาทค่ะ
พี่รวนแล้ว
ลูกค้าจ๋าแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะสามารถ CF ได้เลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้กระดุมมุกสวยๆแบบนี้ได้แฟชั่นแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าได้แบบว่าไซส์ขามาด้วย เป็นงานญี่ปุ่น100 กิโลของเราคุ้มๆยั่วๆมาเลยนะคะ
ใช่ ค่ะราคา 15,000 บาท
5,000 บาทนะคะ
นะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นก็50 บาทนะคะ
ใช่ค่ะคุ้มๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นการประมาณการให้เดี๋ยวหลังจบไลฟ์เรานะคะ จะนับให้ลูกค้าดูอีกทีว่าจำนวนตัวนะคะ ได้เท่าไหร่นะคะเป็นกระดุมมุกใสๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะ สีของเขานะคะ ลูกค้าจะสวยมากเลย เท่มากเลย เป็นยีนที่ใส่ไม่มีเอาใส่ได้ทุกวันเลยนะคะ
ใช่ ค่ะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์จ้าตัวนี้เป็นของ GU พี่เจอ
อุ้ย
GU พี่เจอ X Win นะคะมินค่ะ
อันนี้เหมื อนฟอกแบบอะไรนะคะ มัดย้อมเนาะ
มัดย้อมค่ะ
โอ้โหสวยมาเลยค่ะ ลูกค้าจะสวยๆอยู่ในนี้ Uniqlo GU มีมาบาวนี่มีมาค่ะ ลูกค้าจะ Gap มีมาสวยมากนะคะ กระสอบนี้สามารถ CF ได้เลยค่ะ1กระสอบนะคะ ลูกค้าจะมีแค่1กระสอบนี้เท่านั้นนะ ใคร CF ทันนะ ลูกค้าจะโชคดีมากๆนะคะ ตัวนี้เอาไปคัดแยกเอาไปขายทำราคาได้เลย งานผู้ชายแบบนี้นะคะ เข้ามาค่อนข้างน้อยมากนะคะ
ใช่ ค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกับรายการช่วงบ่ายของเรานะคะไปต่ออีกสักหนึ่งแบรนด์จ้าตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Uniqlo จ้า
ซาร่าจ้า ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์บางตัวมีแจ้งมาบางตัวไม่มีบอกมานะคะ แต่ขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M นะคะ ลูกค้าจะไซส์ L ไซส์ XL นะคะ
ใช่ค่ะ
GU ต่อเลยจ้า
กระดุมมุกมาเยอะนะ
อุ้ยมีมานะหลายตัวนะมินจอไปหลายตัวเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ H&M ค่ะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็น
ค่ะ
H&M นะคะแล้วก็เป็นกระดุมมุกด้วยเป็นแต่งขาดแฟชั่นมาแบบนี้เล็กๆน้อยๆค่ะคุณลูกค้าจากแฟชั่นมาเลยนะสี
อันนี้ HB ค่ะ
ยีนเข้มสียีนฟอกสียีนสนิมนะคะมีติดมาคะมาหมดเลยแล้วก็กระสอบนี้คือใหญ่มากอลังการเลยค่ะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
งานญี่ปุ่นของเรานะคะลูกค้าจะ100 กิโลเลยนะ คุ้มๆเลยต้นทุน50 บาทยิ่งเก่ายิ่งเก่าค่ะต้นทุนต่อชิ้น50 บาทบางตัวนะไปขาย 300-400 200-300 อย่างได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณลูกค้าจะก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ
ได้ค่ะ Uniqlo จ้าลูกค้าจ้าเรื่องทรงคอมีค่ะมาอาจจะมีคอจีนแบบนี้ติดต่อมาติดมาบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ก็ยังไงก็คุ้มแต่ยังไงก็สวยนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถ CF ได้เลย 15,000 บาทเท่านั้นได้100กิโลไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นกระเป๋าแฉกค่ะแล้วก็เป็นกระดุมมุกมาด้วยนะคะคุณลูกค้าจะเป็นกระดุมมุกมาด้วยอุ้ยตัวนี้เท่มาก
อุ้ยสวยอะ
สวยเลยค่ะเป็นเหมือนสียีนฟอกนิดหนึ่งนะคะ
Jungle Storm นะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋ามีคะมาเลยนะคะ แต่คุณหน้าคุณตามากๆ คือ Uniqlo กับ GU ไม่แพ้กันเลย ลูกค้าจ๋าตัวนี้ GU จ้า
ไม่พักกันเลยยาวไปยาวไป
ใช่ค่ะอุ้ย GU แล้วก็เป็นกระดุมมุกด้วย
โอ้แถมเป็นกระดุมมุกมาอีกค่ะ
สีเข้มด้วยลูกค้าจ๋า
สีก็ยังเข้มมาอีก
ค่ะ ต้นทุน 50 บาท
ยังไม่สุดอีกต้นทุน50 บาท
ค่ะ
ได้เป็นแบรนด์ด้วยได้เป็นกระดุมมุกด้วยค่ะคุณลูกค้าจ๋าสวยกันเลยนะสำหรับรหัสนี้
ค่ะ เป็นสีฟอกค่ะ
มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะคุณลูกค้าจ๋าเน้นย้ำบ่อยมากมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวค่ะต้องรีบ
ค่ะ
CF แล้วนะคะกับรหัสนี้ของเรานะคะคุณลูกค้าจ๋าในราคา 15,000 บาทคือคุ้มมากนะคะ
คุ้มจริงๆค่ะลูกค้าจะสามารถ CF ได้เลยนะคะอ่ะเป็น Uniqlo อีกสักตัวค่ะลูกค้าจ๋าสีเข้มสีฟอกนะคะลูกค้าจ๋ามีค่ะมาเลยแต่เราไม่ได้การันตีนะว่าจะเป็นสีไหนมาเยอะมาน้อยแต่ถ้าลูกค้าชอบค่ะ CF ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นกระดุมมุกอีกสักตัวค่ะ
ไซส์พอดีเนาะ
ไซส์กำลังดีเลยนะ
ไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าขอสตาร์ตตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะคุณลูกค้าจากไซส์ของคนไทยทั่วๆไปนั่นเองนะมีเป็นกระเป๋าด้านหน้ามีเป็นทั้งกระเป๋าแฟชั่นเป็นทรง
ค่ะ ค่ะ
เป็นแฉกก็มีหรือจะเป็นด้านหน้าแบบน
GU ค่ะ
ี้นะลูกค้าจ๋าด้านหน้าแบบนี้หรือว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแฟชั่นแบบนี้อาจจะมีติดมาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะคุ้มมากๆกระสอบนี้ CF เข้ามาได้เลยลูกค้าจะใครขายอยู่แล้วใคร ขายแนวผู้ชายอยู่แล้วค่ะแนะนำเพิ่มเติมได้นะคะ
ใช่ค่ะสวยๆกันเลยนะคะกับเชิ้ตยีนยิ่งเก่ายิ่งเก่า
อันนี้เป็นกระดุมมุก
บางตัวทำราคาได้เป็นหลักพันเลยนะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าแล้วก็แนะนำเนาะช่องทางทุกวันนี้เยอะมากนะจะเป็นช่องทางไลฟ์สดก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
Facebook YouTube Shopee Lazada ได้หมดตัวนี้เป็นแบรนด์ของโปโรจ้า
Uniqlo จ้าลูกค้าจ๋าเป็น Uniqlo ด้วยนะคะเรื่องไซส์ มีคะมานะคะ
ใช่ค่ะค้ามาติดมาหมดเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าค้ามาติดมาหมดเลยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจต้องรีบ F แล้วค่ะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
กระสอบเดียว
นะคะเท่านี้นะคุณลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยรออีกรอบหลายเดือนกันเลยทีเดียวสำหรับเชิ้ตยีนเรนิมบางของเรานะคะ
ค่ะ ใช
แต่ว่าอาจจะมีเป็นเนื้อผ้าหนา
่ค่ะ มีมาบ้าง
นะลูกค้าจ๋าติดมาบ้างนะคะหลักๆก็จะเป็นเชิ้ตยีนนะคะ
อ่า
แขนสั้นก็มีติดมาเล็กๆน้อยๆนะคะแต่หลักๆก็จะเป็นงานแขนยาวค่ะคุณลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้เป็นลายคล้ายๆทรงลายทหาร
ค่ะ Uniqlo ค่ะ อุ้ยเท่จัง
นะคะและเป็นกระดุมแบบเป็นกระดุมมุกด้วยนะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยเลยแขนยาวไม่ต้องซีเรียสพับแขนได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ใส่คลุมกันแดดกันลมกันหนาวได้เลยใส่ทำงานนี้ตัวเดียวจบค่ะใส่เล่นใส่เที่ยวก็ตัวนี้อุ้ยตัวนี้เท่มากกระเป๋าด้านหน้าของเขาเป็นแบบนี้ค่ะตัวนี้เป็นมุกค่ะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็กระเป๋านะคะเป็นแฉกๆแบบนี้นะคะเป็นกระเป๋าเหลี่ยมนะคุณลูกค้าจ๋าเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นมุกสีขาวนะคะสีขาวขุ่นมาเลยสวยๆสีก็เข้มนะคะ
ใช่ค่ะ อุ๊ยตัวนี้ออกแนววินเทจค่ะลูกค้าจ๋าแต่เรื่องงานวินเทจไม่วินเทจหรือว่าเป็น งานเฉพาะนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เราไม่ได้การันตีนะเราให้ลูกค้าดูตามป้ายเลยลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นกระดุมมุกเท่ๆมาแบบนี้เลยนะคะ
ใช่
อุ้ยสวยอะ
ค่ะ ได้เลยเนาะ
ลูกค้าจ๋า CF ได้เลยนะคะอุ้ยอันนี้กระเป๋าเท่
แถมเป็นกระดุมมุกอีกค่ะ
อันนี้กระเป๋าเท่ค่ะลูกค้าจ๋า
ออกแนวคาวบอยไหมคะ
เหมือนเลยพี่แอลสวยนะอ่ะเป็นกระดุมมุกบาด้วยนะคะ
มิ้นตัวนั้น
กระเป๋าเขาเท่มากค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถ CF ได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋ายิ่งขายอยู่แล้วนะ สามารถเอาไปคัดแยกทำราคาได้นะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของลีค่ะ คุณลูกค้าจะเป็นกระดุมมุก สีขาวขุ่นนะคะ ลูกค้าจะเป็นกระเป๋าแฉกแบบนี้นะคะอุ้ยได้เลย คุ้มเลย อย่ารอช้า อย่ารอช้า วันนี้เรามีอีกหนึ่งรายการนะ คุณลูกค้าจ๋าฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปสะบัดต่ออีกหนึ่งรายการกับเดรสผ้าซิลผ้าชีฟองนะคะแต่ตอนนี้ค่ะเอารายการคุณผู้ชายไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับเชิ้ตยีนเรนิมบางๆบางๆหนาบางนะคะ หลักๆเป็นเนื้อยีน
ค่ะ Back number ค่ะ
CF ได้เลยค่ะ ได้ตามรีวิวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวด้วยนะคะ
อันนี้แขนสั้นนะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแขนสั้นอาจจะมีติดมาบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ส่วนใหญ่เน้นเป็นแขนยาวนะคะอ่ะ GU จ้า GU แถมเป็นกระดุมมุกมาด้วยนะคะ
ทั้งแบรนด์
ทั้งแบรนด์ทั้งกระดุมมุกค่ะ
ทั้งกระดุมมุก
ไม่น่าเชื่อต้นทุน 50 บาทเองนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าประมาณการเนาะ
ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวจบไลฟ์จบคลิปเดี๋ยวเรานับให้อีกรอบนะคะสำหรับเรื่องต้นทุนต่อชิ้นนะคะคุณลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าคอมเมนต์เข้ามารัวๆอยากดูรีวิวรายการอะไรนะสามารถแจ้งเข้ามาได้
ค่ะ
อาจจะเป็นบางรายการที่เรายังไม่เคยมีโอกาสรีวิวก็สามารถแจ้งมาได้นะหรืออยากเข้ามาดูสินค้าหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อก็ยังได้นะหรือว่าจะอะไรนะสั่งก็ได้
ใช่ค่ะ
โทรสั่งต่างจังหวัดก็ได้นะคะ บริษัทบัคของเราจะส่งตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์แต่วันอาทิตย์นะลูกค้าจากขนส่งอันนี้เขาไม่รับนะคะคุณลูกค้าจะแต่หรือว่าจะมาดูหน้างานก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาดูตัวอย่างสินค้าก่อนได้ แต่ว่าสินค้าบางรายการนะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าจะ เข้ามาดูเป็นเฉพาะหมวดหมู่นะคะ สามารถสอบถามก่อนได้นะคะ
ใช่ ค่ะลาฟลอเรนจ้า
ฟอร์โรสค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าดสวยมากต้นทุนสุดคุ้มเลยค่ะ กระสอบนี้นะลูกค้าจ๋า 15,000 บาทเท่านั้น ได้รีค่ะ กระดุมเป็นกระดุมมุกลูกค้าจ๋ากระเป๋าเป็นกระเป๋าแฉกมาด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยเลยนะ อยู่ในนี้ต้นทุน 50 บาท ลูกค้าจ๋าสามารถคัดแยกทำราคาได้ ยิ่งถ้าเป็นงานแบรนด์อยู่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเอาไปขายตัวละ 300 350 ได้เลย จะใส่เป็นเสื้อตัวเดียวก็ได้ หรือจะเป็นเสื้อคลุมก็เท่นะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะเป็นแบรนด์ของ GU ค่ะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็มีเป็นกระดุมสเปรย์แบบนี้มาให้ด้วยนะ GU ไม่ว่าคุณลูกค้าจ๋าเป็นกระดุมมุกนะสีขุ่นมาเลยสีขาวขุ่นมาเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็แถมเป็นสีเข้มมาก GU คือหล่อมาก
อ่ะตัวนี้เป็น กระดุมมุกมาเหมือนกันนะคะ ลูกค้าจะมาเหมือนกันเลยกระดุมมุกนะคะ ลูกค้าจะเรื่องสีกระดุมมุกนะ มีคะมาเลยสีใสสีดำมีมาหมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะตัวนี้จะเป็นเนื้อหนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะสไตล์แบบนี้ก็มีหรือจะเป็นยีนฟอกสีคล้ายๆเหมือนยีนฟอกค่ะตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ Uniqlo วิแบรนด์เยอะจริง
ค่ะ
แบรนด์เยอะมากที่เจอก็จะเป็นลีบ้างเอ็กวินบ้าง Uniqlo บ้างค่ะ
ค่ะ GU ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็น Ralph Lauren ค่ะ
Back Number
ลูกค้าจ๋าเป็นโปโลนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะแก๊ปค่ะ
เป็นแกอุ้ยเยอะนะ
เยอะค่ะ
เยอะนะกูลูกค้าจ๋าแต่ว่าอันนี้เรื่องแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะคะ
แก๊ป ใช่ค่ะ ลูกค้าจะคุ้มมากๆค่ะสำหรับกระสอบนี้100กิโลไปเลยจุกๆยั่วๆไปเลยนะคะ ลูกค้าจะยิ่งถ้าขายอยู่แล้วแนะนำได้เลยนะคะ อันนี้โปโรคันชีจ้า อุ้ยสวยอ่ะเหมือนคาวบอยอย่างที่พี่แอลแจ้งเลย
ค่ะ
หลายตัวเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าชอบก็สามารถ CF เข้ามาได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ตัวนี้เป็นกระดุมมุกค่ะ
เรื่อง เข้ารูปเข้าทรงบางตัวจะเป็นแบบว่าเป็นทรงผู้ชายเนาะ
ค่ะ
คุณผู้หญิงอยากใส่ก็ใส่ได้นะคุณลูกค้าจ๋าใส่เป็นคลุมเหมือนใส่เสื้อยืดด้านในตัวนี้ด้านนอกก็ได้นะคะหรือว่าจะใส่ขึ้นห้องขึ้นห้างไปเที่ยวได้หมดเลยหรือกลุ่มพี่เห็นแบบว่ากลุ่มทำงานบางที
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นกลุ่มโรงงานชอบใส่แบบสไตล์เชิ้ตยีนแบบนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะคุ้มเหมือนกันเพราะว่าต้นทุนของเขาค่ะ50 บาทค่ะเป็นเพียงประมาณการค่ะคุณลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆนะถ้าขายเอาเร็วๆนะตัวละ199ยังได้
ได้ค่ะ
199 199อะไรที่เป็นแบรนด์อาจจะคัดทำราคา290ยังได้
ได้ค่ะ
หรือจะเอาเร็วๆตัวละ100ยังได้
ได้ค่ะ เพราะต้นทุนของเขา 50 บาทเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าจ๋า ราคาสินค้าของเราเป็นการประมาณการให้พื้นที่แต่ละพื้นที่แต่ละตลาดนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถทำราคาที่แตกต่างกันได้นะคะ
ใช่ ค่ะไปต่ออีกสักหนึ่งแบรนด์จากตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Uniqlo ค่ะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็ไซส์ของเขาเป็นไซส์ XL นะคะ
ตัวนี้เป็นของ GU ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกระดุมมุกมาด้วยนะคะ เป็นยีนออกแนวสีฟอกนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าใครขายอยู่แล้วนะ ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ
ใช่ค่ะได้เลยคุ้มเลยคุ้มมาก
ซาร่าจ้า
คุ้มเลยคุ้มมากค่ะคุณลูกค้าจ๋าแต่อาจจะมีเป็นบางตัวนะที่เป็นกระดุมเป็นมุกนะแตกนะกระดุมชำรุดนะแต่ว่าส่วนมากก็จะมีเป็นกระดุม
ค่ะ
spare ด้านข้างมาให้ด้วย
ค่ะ
นะข้อดีของแบบว่าเป็นเชิ้ตนะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าอาจจะเป็นบางแบรนด์นะบางแบรนด์จะเป็นกระดุมเหมือน Uniqlo เนาะ ถ้าเป็น Uniqlo นะคุณลูกค้าจ๋าเขาอาจจะมีเป็นกระดุม spare ติดมาให้ด้วยลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนกระดุม
อ่ะ Uniqlo จ้ะ
ที่แตกได้นะอีกสักหนึ่งแบรนด์ดู มิกกี้เมาส์มาเลยอ่ะคุณลูกค้าจ๋าดิสนีย์นะตัวด้านหน้าของเขาเป็นลายปักนะตัวนี้ไม่ใช่สกรีนนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นลายปักมาเลยสวยๆเลยนะคะตัวนี้ค่ะเนี่ยสวยมาเลยสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยไลฟ์นี้เราเป็นเสื้อเชิ้ตยีนเดนิมเป็นเชิ้ตยีนเดนิมคุณผู้ชายบ้าง
โอ้โหสวยเลย รับเรา
หนาบ้างมีติดมา แต่หลักๆจะเป็นบางค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเรื่องสีก็จะมีตั้งแต่สียีนเข้ม สียีนฟอก สียีนสนิมมาหมดเหมือนกันค่ะ เอาง่ายๆ สนใจกระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็น Ralph Lauren ค่ะ ลูกค้าจะสวยๆมาเลย ลูกค้าจะเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้อันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ ลูกค้าจะ
โปโรจ้า
ขึ้นอยู่กับลูกค้าที่เป็นอีกทีด้วยนะคะอุ้ยอันนี้แต่งมาเท่จังคนละสีคนละแบบเลย
ใช่ ค่ะ
ลูกค้าจะสวยๆยั่วๆนะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้100กิโลไปเลย 15,000 บาทเท่านั้น Uniqlo จ้า เรื่องแบรนด์มีค่ะมาจริงๆนะคะ เป็นลีบ้างนะคะ เป็น Uniqlo เป็น
ค่ะ
GU นะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็จะมีเป็น Back Number มี Gap นะคะโอ้โหเอ็ดวินด้วยดิสนีย์มาด้วยนะคะ
X Wing Disney H&M GU นะหรือไปต่ออีกสักหนึ่งตัวจ้ะกับแบรนด์ของ
ค่ะ
Uniqlo จ้ะ
ป๊า
สวัสดีคุณลูกค้า5ท่านจากคุณลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
ด ใช่ค่ะ ลูกค้าจะสามารถแบบว่าลูกค้าท่านไหนที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าชอบก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะลูกค้าจะรับเป็นกระสอบนี้ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากดูรายการอื่นๆนะคะ ลูกค้าจะสามารถคอมเมนต์แจ้งเราได้นะคะ ว่าอยากดูรีวิวตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็100 กิโลเลยนะ
อ่ะ
เรารีวิวค่อนข้างแบบคลิปนี้คือยาวเลยนะ
ค่ะ ยาวไปเลยค่ะ
ประมาณเกือบจะ20 นาทีเลยนะเรา
ค่ะ
จู่ๆเลยให้ลูกค้าดูกันแบบมันๆเพลินๆกันเลยนะแขนสั้นค้าแขนยาวกันเลยค่ะกับรหัสนี้ของเราแล้วก็มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะคุณลูกค้าจากใครเอาง่ายๆผู้ใดเร็วผู้ใดใดเด้อ
Uniqlo ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าจากใครเร็วใครได้มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว100 โลกระสอบแน่นๆกันเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่รับเป็นกระสอบนี้เราจะแบ่งออกมาเป็น2ถุงนะคะคุณลูกค้าจากตัวนั้นนะคะเวลาขนส่งก็จะอยู่ประมาณการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
80 ถึง 300 บาท
ค่ะ ต่อกระสอบนะคะ
แต่ว่าก็ต่อกระสอบแต่ว่าราคาก็น่าจะประมาณเท่ากันเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ 600แต่ว่าถ้ากระสอบอัดแน่นๆที่รับไปนะก็ประมาณ400 ถึง 600 บาทอันนี้ก็เป็นเพียงประมาณการเหมือนกันนะคุณลูกค้าจะขึ้นอยู่กับขนส่งด้วยเพราะว่าบริษัทบัคของเราใช้ของขนส่งเอกชนนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นลายปักค่ะ ลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นรุ่นที่ลูกค้าเล่นอยู่ หรือว่าตามหาอยู่หรือออกจะเป็นแนววินเทจนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือเป็นแนวคาวบอย อันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ แต่ของเขาเป็นกระดุมมุกมาเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋า CF เข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะเรื่องรายละเอียดยังไงนะส่วนที่เหลือนะเดี๋ยวให้คุณลูกค้าโอ้ Uniqlo มือหนึ่ง
แชป collab Ralph Lauren
Uniqlo มือหนึ่งอ๋อไม่ใช่อุ้ยริมแดงด้วยเป็นแบรนด์อะไรเอ่ย
ค่ะ
นึกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นของ Uniqlo ค่ะลูกค้าจากตัวนี้นะคะเป็นมือหนึ่งนะคะคุณลูกค้าจากไซส์ประมาณ 3XL แต่ว่าไม่ได้ใหญ่เวอร์นะไซส์ 3XL ตัวนี้เป็นมือหนึ่งดูค่ะคุณลูกค้าจากกระดุมมุกของเขานะเป็นสีดำนะดำแบบว่าดำสวยๆเลยดำแฟชั่นดำเงาๆเลี่ยมๆมาเลยอ่ะสวยเลยตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะคะลูกค้าจะเป็นริมแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าลูกค้าเล่นหรือเคยซื้อที่ราคาค่อนข้างแพงก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะ
ไปหรือยังคะพี่แอลคะของมิกจะไปจบด้วยรีวายจ้า
จ้า
เป็นกระดุมมุกมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ สามารถติดต่อนะคะ คุณลูกค้าจ๋าหรือติดตามเราได้หลากหลายช่องทางนะคุณลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถามหน้างาน YouTube นะลูกค้าจ๋าอินสตาแกรมฝากอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง TikTok นะสำหรับรายการนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ